สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เรามาพบกันเช่นเคยค่ะ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ทิ้งคิดคลับกับไจตนะค่ะวันนี้มีคำถามฝากไว้ที่ inbox ของเพจของเรานะคะคือทิ้งหา Facebook หาคำว่าทิ้งหรือทิ้งคิดใจเป็นอิสระหรือจะเป็น no more thinking ก็ลองหาดูนะคะ no more thinking ตัว G ข้างหลังก็เป็นเลขเก้านะคะก็ฝากคำถามไว้ได้วันนี้มีคำถามจากคุณประพจน์ยี่ยวนดิฉันไม่แน่ใจว่าคุณประพจน์ฟังในวิทยุอยู่หรือเปล่านะคะแต่ก็ถามมาถามว่าทิ้งจริงได้อะแล้วทิ้งแปลว่าอะไรนะคะเป็นคำถามที่คุณประพจน์ถามมาว่าทิ้งได้จริงอะอ่าคือทิ้งเนี่ยทิ้งได้จริงแน่ถ้าปฏิบัตินะคะจนถึงในระดับพระอรหันต์เนี่ยท่านทิ้งได้แต่เราเราปุถุชนเนี่ยเราก็ฝึกฝนตนที่จะทิ้งไปเรื่อยๆทิ้งไปเรื่อยๆนะคะในที่สุดมันก็จะเกิดความชำนาญชำนาญเมื่อไหร่ทิ้งได้หมดก็อรหันต์เลยนะคะไม่มานั่งพูดกันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าทิ้งได้จริงได้จริงแน่นะคะถ้าถามว่าดิฉันทิ้งได้จริงเหรอมันก็ทิ้งได้เป็นบางครั้งบางคราวเป็นในขณะแต่มันยังทิ้งไม่ได้หมดทุกอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าทิ้งได้หมดนี่คืออรหันต์อย่างที่บอกการทิ้งคืออะไรล่ะก็คือการที่เราสำรวมอินทรีย์อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยนะคะแล้วถ้ามันเข้ามาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราตึ๊กได้เลยนะคะตัดมันฉับแค่กระพริบตาอันเนี้ยเรียกว่าทิ้งเลยทิ้งได้เลยนะคะแล้วทิ้งอะไรทิ้งแปลว่าอะไรทิ้งแปลว่าถ้าจะให้ตามความหมายของตัวเองนะคะในที่นี้ต้องใช้คำว่าในที่นี้หมายถึงดิฉันหมายถึงอย่างนี้ชวนคุณทิ้งคิดคือลองสำรวจตัวเองก็ได้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราคิดเรื่องอะไรบ้างหาเวลาให้กับตัวเองนั่งลองนั่งดูความคิดของตัวเองเนี่ยแหละแล้วมันจะเห็นได้ยังไงก็ลองดูลองนั่งนิ่งๆดูนะคะแล้วก็ใช้ลมหายใจเนี่ยเป็นเครื่องมืออยู่กับลมหายใจไปให้รู้ลมหายใจไปหรือว่ารู้ว่าเรากำลังนั่งอยู่ก็ได้หรือว่ารู้ว่าเรากำลังฟังอยู่หรือว่าเรากำลังจับอยู่หรืออะไรก็ได้นะคะลองใช้วิธีนี้ดูแต่ว่าถ้าง่ายที่สุดเนี่ยนะคะก็อยากจะให้อยู่ที่ลมหายใจแล้วก็ดูว่าเราคิดอะไรจะเห็นได้ว่าในหนึ่งนาทีนี้เราคิดสารพัดสารพันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราถูกสอนให้คิดมาโดยตลอดนะคะก็แน่นอนค่ะคิดดีพูดดี ทำดีแน่ๆอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยอันนี้ในระดับที่เรายังคงเป็นคนทำงานอยู่ในครอบครัวอยู่ในที่ทำงานอยู่ในสังคมนะคะคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยถูกต้องแล้วแต่ถ้าในระดับของการปฏิบัติธรรมก็คือทิ้งทั้งหมด ทิ้งทั้งดีและไม่ดี เพราะว่าทั้งดีและไม่ดีมันก็พาไปสู่จุดที่เรียกว่าความทุกข์มันก็คือไปเสื่อมไปสู่ความสลายหายไป ไร้ตัวตนเหมือนกันจากที่มีตัวตนมันก็ไปสู่ความไม่มีตัวตนได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทิ้งในที่นี้ก็เลยแปลว่าทิ้งความคิด พอทิ้งความคิดแล้วยังไงต่อล่ะก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ คิดเมื่อไหร่ก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจอันนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะดิฉันโยงเข้ามรรคมีองค์แปดนะคะเมื่อเราเพียรที่จะทิ้งเรารู้แล้วว่าความคิดเนี่ยมันทำเราไปสู่ความทุกข์เราก็ทิ้งมันแสดงว่าเรามีสัมมาทิฏฐิก็คือมีความเห็นถูกต้อง เมื่อเพียรทิ้งคิดบ่อยๆเราก็จะทำอะไรต่อล่ะเราก็จะมีความเพียรมีความมีสติมีสมาธิเราก็จะมีสัมมาวาจามีสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเห็นไหมคะครบเลยทั้งแปด มรรคทั้งแปดมาพร้อมเลยนี่แหละค่ะที่หมายถึงในที่นี้หมายถึงสิ่งนี้ ถ้าหากว่าคุณประพจน์ยังไม่ลองทำคุณประพจน์ก็จะยังยังคงมีคำถามถามอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตแบ่งปันในคำถามนี้เท่านี้สำหรับวันนี้นะคะถ้ายังมีข้อสงสัยอีกยินดีค่ะฝากไว้ในกล่องข้อความแล้วเรานำมาแบ่งปันกันที่นี่เวลานี้หรือจะที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าคุณไปดูใน YouTube นะคะเปิด YouTube เข้าไปดูทิ้งคิดคลับหรือว่าจะเป็นเทปรายการทิ้งคิดคลับหรือว่าจะทิ้งคิดใจเป็นอิสระได้เลยนะคะวันนี้ลาค่ะพรุ่งนี้มาใหม่แล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ